ขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวย แปลว่า10ปีนี้ในนิยามคุณยังไม่รวยแต่10ปีนี้ที่คุณขยันมากๆความขยันไม่ทำให้คุณรวยแต่ความขยันของคุณในมิติที่อะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่เกิดเงินมันเกิดเพื่อนไหมมันเกิดความรู้อะไรใหม่ๆไหม10ปีนี้มันพอแล้วมันไม่ใช่แล้วเพราะถ้าใช่คุณไม่ถามแบบนี้หรอกว่าขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยแต่คุณไม่พอใจกับมัน คุณทิ้งมันได้ปะล่ะทิ้งเลยแล้วเริ่มต้นใหม่ที่อื่น พี่พัฒน์มีความคิดเห็นยังไงกับคำพูดที่ว่าขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวย แยกเป็น3ประโยค ขยันผิดที่10ปี ก็ไม่รวย ขยันผิดที่คือเหตุ10ปีคือระยะเวลา ก็ไม่รวยคือผล เหตุคือขยันผิดที่เนี่ย อันเนี้ยเป็นแนวความคิดที่น่าสนใจและพี่คุยต่อได้10ปีก็เป็น time frame ที่น่าสนใจว่าทำไมถึงเป็น10ปี ทำไมไม่เป็น5ปี ทำไมไม่เป็น1ปี ทำไมไม่เป็น ทั้งชีวิตก็ไม่รวยก็น่าสนใจ ว่าทำไมเน้นคำว่าก็ไม่รวย ผลลัพธ์ที่อยากได้จากเหตุความขยันถูกไหมขยันเป็นเหตุเนาะแต่บังเอิญสถานที่มันผิดมันก็เลยขยันผิดที่ แต่เหตุคือขยันเนี่ยน่าสนใจเป็นสิ่งที่ดีขยันคือความเพียร เนาะเหตุของความขยันควรจะนำไปสู่ผลคือความอะไร น่าสนใจว่าทำไมประโยคนี้ใช้ว่าก็ไม่รวยเพราะฉะนั้น ขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวย ก็คงใช้กับคนที่มองว่าภายใน10ปีตัวเองจะต้องรวยในนิยามเขาว่ารวยคืออะไรก็ต้องมาถามต่อเลยนะรวยเท่ากับกี่ล้านวัดยังไง บางคนวัดเป็นตัวเลขเงินในบัญชีบางคนวัดเป็นตัวเลขของจำนวนอะไรบางคนก็เป็นรูปธรรมบางคนก็เป็นนามธรรม บางคนบอกโอ้ยตอนแรกแบบเท่านี้รวยแล้วแล้วถึงเป้าหมายแล้ว ไม่ต้อง10ปีด้วย5ปีเลย นะขยันถูกที่มาก5ปีรวยแล้วนี่มีประโยคนึงพี่เติมให้เลย ขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยขยันถูกที่5ปีรวยแล้วโว้ยตะโกนบอกโลกกูรวยโว้ยกูรวยกูบอกโลกกูรวยกูรวยบอกทำไมไม่รู้ไม่เข้าใจ มีประโยชน์อะไรในการบอกว่ากูรวยเหรอ แต่ก็สุดแท้แต่พี่เข้าใจว่าหลายคนการบอกก็เป็นเรื่องของการแจ้งข่าวใช่ไหมการต้องรายงาน บางทีก็เป็นไลฟ์สไตล์เป็น คอนเทนต์ เป็น แรงบันดาลใจให้กับคนอื่นว่านี่ไง5ปีรวยแล้วมีเงินเท่านี้เลยนะนี่ ทำตามผมสิ ได้แน่นอนนี่อะไรอย่างเงี้ย พี่เข้าใจทุกคนเพราะฉะนั้น พี่แค่ไม่ชอบพูดเฉยๆพี่ชอบทำ ขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยโอเค แปลว่า10ปีนี้ในนิยามคุณยังไม่รวยแต่10ปีนี้ที่คุณขยันมากๆความขยันไม่ทำให้คุณรวยแต่ความขยันของคุณในมิติที่อะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่เกิดเงินมันเกิดเพื่อนไหม มันเกิดความรู้อะไรใหม่ๆไหมที่จะไปต่อยอดอะไรต่อจากวันนี้ที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้10ปีนี้มันพอแล้วมันไม่ใช่แล้วเพราะถ้าใช่คุณไม่ถามแบบนี้หรอกว่าขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยแสดงคุณไม่พอใจกับมัน คุณทิ้งมันได้ปะล่ะทิ้งเลยแล้วเริ่มต้นใหม่ที่อื่น แล้วคุณจะรวยแต่คุณจะขาดสิ่งที่คุณเคยอยู่มา10ปีนี้ไอ้อะไรคือสิ่งที่คุณจะขาดที่คุณพร้อมแลก มิตรภาพหรือเปล่า ความกตัญญูหรือเปล่า หรืออะไรสุขภาพหรือเปล่าไม่รู้ คุณต้อง balance ชีวิตคุณ เพราะจริงๆขยัน ผลลัพธ์ของมันคือเราก็จะพัฒนาขึ้นในทุกวัน ในมิติต่างๆที่พี่เคยพูดในคลิปเก่าๆว่าลงทุนในตัวเอง ทำให้ตัวเองเก่งขึ้นทุกวันดีขึ้นทุกวัน พื้นฐานเริ่มจากดีก่อนดีปั๊บคุณสมบัติของความเป็นคนดีจิตใจดีที่ไม่เห็นแก่ตัวไม่ขี้เกียจไม่ประมาท ความเพียรมันจะตามมาและมันจะมีความมีสติไม่ประมาทมันจะรู้ทันทีว่าเมื่อไหร่ผิดที่ผิดเวลามันจะเปลี่ยน จิตจะมีความไวในการตรวจสอบสภาวะของตัวเองอยู่เสมอ จิตจะมีความอดทนพยายามไม่ยอมแพ้ถึงขั้นสุด ไม่เคยล้มเลิก แต่เปลี่ยนทางเลือกได้ เพราะฉะนั้นคนที่รู้ตัวผิดที่ผิดทางไวยังไงก็ได้เปรียบคนที่รู้ตัวผิดที่ผิดทางช้าอยู่เสมอ ผิดที่ผิดทางแล้วยังมีเหตุผลให้ผิดที่ผิดทางอยู่ไหมยังมีโอกาสจะกลับมาได้ไหมยังมีโอกาสจะเรียนรู้อะไรจากสถานที่ผิดตรงนั้นหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วไอ้สถานที่ไม่ผิดคนผิดคือเรา เราไม่เห็นค่าของสถานที่นั้นเราไม่เห็นค่าของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทั้งที่จริงมันมีค่ามากมายแต่เราไม่เห็นคุณค่าเราก็เลยไม่ตั้งใจแล้วก็ไปโทษตัวเองไม่โทษไปโทษคนอื่นไปโทษสถานที่ไม่โทษตัวเองว่าตัวเองไม่ขยัน ตัวเองอะขยันเลยผิดที่แต่ผิดที่แต่จริงๆตัวเองอาจจะขี้เกียจก็ได้นะ ที่อาจจะไม่ผิดนะ ขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยงั้น ขี้เกียจถูกที่ ทั้งชีวิตนี้ยังไงก็ไม่รวยนะ ถ้าใช้คำว่ารวยนะก็ไม่รวยเหมือนกัน และ ถ้าแก้คำให้ถูกต้องทั้งหมด ขยัน ถูกที่ ชีวิตนี้ ยังไงก็เจริญ